นะครับเพื่อนรักผมนะเพื่อนรักผมนะเป็นยังไงซี่ชวดซี่ชวด <laughs> มันบ่มันบ่
มือเพื่อนน่ะไม่อย่างอ่ะ
ฮะโอ้ยนี่คือนะ
เดี๋ยวเจอคนพูดอ่ะ
เอ้ยบ่เป็นหยังบ่เห็นหน้า
วันนี้มีดารานะ
มีดาราด้วยนะไปไปไป
เดี๋ยวเจอดาราหน่อย
เจอดารา
อีทไวไฟ
อีไวไฟด้วยเดี๋ยวไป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  เอ้า คือมวนแท้
มัน
ยอดเลย ไม่รู้จะพาเดินไปไหนนะครับเนี่ย อ้าวม่วนกุ๊บ
กูก็เรียกว่ารถกูอยู่ไหนบ้าง
หา
เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อของ
นึกว่าลุงหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอารถ หายแล้ว
ไม่รู้ว่างานอะไรนะ FC นะครับขาวดำนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริง
ชื่อจริงอ๋อนะครับ ก็ วันนี้เนาะเรามาพบกับลุงจริงนะครับผม ที่
เอาลุงใจอย่างเดียว
โอ้
บอกว่าจะนัดอันนี้ เอาพอเลยสั่ง
พ่อเดี๋ยวมากำลังมา
จะหารถไป
นี่มาแล้วพ่อมาแล้ว
ซื้อยาเขียวก็ยาเขียวมั้ง
นี่นะครับมาแล้วเนาะ
แล้วกูหารถมอเตอร์ไซค์ซื้อยาเขียวรถไปเอาไป
เพื่อนนะครับเพื่อนสมัยเรียนนะครับผม ฮะไหนไหนไหน
ดับฉัน
อ๋อ เจอในคลิปนะ FC เอาไม่เต้นเหรอไม่เต้นเหรอ
ไปเยี่ยวอ่ะ
เอาปวดเยี่ยว เจอแม่ใหญ่เจอแม่ใหญ่ที่ย่อนเอา ไปแล้วเหรอ
นี่แม่
เนื้อ อ๋อแม่นะครับ
อันนี้แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมูปะท็อปเนี่ย
ครับผม แม่อายุกี่ปีแล้วครับ
ฮะ
อายุกี่ปีแล้ว มันมืดนะครับผมเลยเปิดแฟลชนะ
ปิดแฟลชสว่าง
อ๋อเปิดอ๋อปิดแฟลชแล้วมันนั่นนะ นะครับผม เพื่อนนะครับผม ครับ อันนี้ก็ แม่ชื่ออะไรครับ
สำลีจ้า
สามลีเนาะนะครับผมอายุเท่าไหร่ครับผม
74
74แล้วเนาะอายุขวัญยืน
นี่ เนี่ยฮะ คอยแบบ
นั่น
เอาไปเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยฮะ
เป็นโรน
กดไลค์กดเรียงอะไร
อื
อย่าเลย คนดังอะไรอย่าเลย
แม่ย้อนหน่อยลุงพาแกเต้นหน่อยเร็ว ย้อน เอาย้อน
ให้แกเต้นไง
อันนั่นแหละเต้นย้อนหน่อยพี่ลุงย้อนหน่อย
ต้องยังไง
ฟ้อน เอา ม่วนแน่มือนี้ม่วนแน่
พอแล้ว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 
เอา นะ
พอแล้วละ
โอเคครับ เนาะ
อันนี้คือให้ยายเต้น
ให้ยายเต้นนะครับโอ้สนุกกับ
ออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ออกกำลังกายนะครับผม
นะฮะ
นะครับ
โอ้ลุงต่อยนะฮะลุงต่อย
เดี๋ยวลุงต่อย มาลุงต่อย มาฝากช่องหน่อยในอนาคต ลุงต่อยไปยืนที่เดิม สวัสดีครับแนะนำตัวเองชื่อช่องอะไรต่างๆ
ต้องโทรไหม
เอา character ที่เตรียมพร้อม
สวัสดีครับ ต่อย Wi-Fi นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ๋อต่อยไฟ ครับ
เดี๋ยว เอายังเอาแล้ว
โอเคเอาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บอลบอก
ครับ
ชึงชึงชึงต่อย Wi-Fi นะครับ
โอเค
สนุกสนานนะครับ
1 2 3
ชึงชึงชึง ต่อย Wi-Fi นะครับ
โอเคนะครับคือครับผ่านนะครับ
ผ่านไหม
เป็นช่องจะเปิดช่องใหม่ใช่ไหมครับผม อ๋อนะฮะใช่ไหมตูมตาม
คือ ลุงอ่ะขออธิบายก่อน
ครับผม
ลุงต่อยเนี่ยนะครับเพื่อนอยาก
ครับผม
ทำ YouTube นะฮะมานานแล้ว
ครับผม ครับผม
พอมาเจอพี่ทัพภู
ครับผม
ก็เลยอยากให้พี่ทัพภูสอนแนะนำหน่อยเพราะว่า
ครับครับผม
ลุงต่อยเนี่ยจะทำเกี่ยวกับคลิปตลกด้วย แล้วก็ส่งของเคอรี่ด้วยใช่ไหมครับ
ตลกนะฮะ ครับใช่
เอ้ยไม่ใช่เคอรี่หรืออะไรครับ
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
เคอรี่นะครับ ส่งเคอรี่ส่งของนะครับ ก็เลยจะทำถ่ายเส้นทางไปด้วย
ครับผม
ประมาณนี้
คืออยากคุยกับ FC นะครับ อยากมีเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย
พูดคุยเพราะว่า ขับรถคนเดียวเหงา
มีนะ ใช่เหงา
อยากมีเพื่อนคุย
นะครับผม ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ ก็เลยให้อาจารย์ทัพภู
อ้าวไม่ใช่อาจารย์เนี่ยสำรองมานี่
อาจารย์ทัพภ
อู๋อโอเคครับนะ
นะฮะ สอน
ก็
นะครับ
เอาลุงต้อยฝาก
ครับ
ช่องน้องใหม่ จะเปิดทำการตรงเนี้ย
ขอ ช่องหน้าไหนนะครับต่อย Wi-Fi นะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ถ้าเอกลักษณ์ ของลุงต้อย แจ๋วครับผม
ผ่านอยู่วะ ผ่านไหม
ผ่านนะครับผม
ผ่านครับ
ก็อย่าลืมนะ FC นะครับ ฝากช่อง ต่อย Wi-Fi นะครับ
ฝาก
ชึงชึงชึง
เดี๋ยวเชิง เอาทำด้วยกันเลยมา
มา
ไป อ่ะอันนี้คือท่าเอกลักษณ์ของ
หนึ่งสองสาม
<laughs> อันนี้คือจะตั้ง
ชึงชึงชึง ครับผม ได้เลยนะ
คือ สามารถเปิดตลกคาเฟ่ได้เลยนะครับผมนะ
ใช่สามารถ
ฮะเปิดตลกคาเฟ่ได้เลยเพื่ออนาคตเนาะ
เปิดตลก คาเฟ่ได้เลยนะฮะ
ครับเพื่ออนาคต
เอาวะ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟุกครับ
ผู้ครับผมเนาะ
ลุงเพลงร้องเพลงเพราะอย่างไร
นะครับ มีความสามารถพิเศษกันทุกคนนะ FC
ผ่านไหมมีร้องเพลงให้ฟังเลยผ่านไหม
สามารถร้องเพลงเต้นได้ทุกคน
ร้อง
อ้าวเต้นเลยเต้นเต้น
เพลงก็เพราะนะ
มีความสามารถอะไรครับมีความสามารถอะไร
เต้นวู้
จัดเต็มครับจัดเต็ม
เออเออวู้ วู้ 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 มวนแน่มือนี้มวนแน่
โอเคครับ ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับกำลังอนาคตจะเปิดช่อง
ต่อย Wi-Fi นะครับ
ต่อย Wi-Fi นะ FC
FC เหรอ FC เหรอ
โอเคฮะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ กับช่องต่อย Wi-Fi ด้วยครับ และช่องทัพภู
ใช่
ซูเปอร์เมชาแนลนะครับผม
แกไม่แน่แกอาจจะดังก็ได้นะครับ
แกแบบตลกได้อะพี่
ใช่ใช่ใช่
พรสวรรค์ดี
ครับผมนะฮะอ่ะ
โอเคครับผม
ก็ปิดเลยไหม
ปิดเลยปิดเลยอ่ะ
กี่นาทีแล้ว
8 9
ก็ตอนนี้พวกเรามาร่วมงานเนาะมาพี่ตะโพพามาไหนพามาทำอะไรที่นี่
ครับ ครับผม เป็นงานขาวดำ เป็นงานขาวดำใช่มาหาเพื่อน
มาหาเพื่อน มาหาเพื่อน
ญาติของเพื่อน ญาติของเพื่อน
ที่นี่คือญาติของเพื่อน
ใช่ครับ
แล้วเป็นเพื่อนสมัยไหน
สมัยเรียนมหาลัย
สมัยเรียนมหาลัยเลย
มันกี่ปีกว่า
อ่ะแล้วแนะนำให้รู้จักหน่อยสิ
ได้โอเคนะครับ
อยู่ไหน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 
เพื่อนมหาลัย เดี๋ยวไปก่อน
อยู่ไหนล่ะ ไปแนะนำตัวเลย
เดี๋ยวครับ
โอเค
เนี่ยสนุกกว่า
เดี๋ยวต้องจัดให้ครับ
ม่วนเด้อมื้อนี้เนาะ
ผ่านไหม ผ่านไหม ผ่านเลยครับ